สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับน้องมินรถมือ2ฟรีดาวน์นะคะ วันนี้นะคะมินจะพามาดูเป็น TOYOTA Camry นะคะ คันนี้เป็นตัว 2.5 ไฮบิด HV พรีเมี่ยม นะคะ เป็นรถปี 2013 แท้เลย ได้เป็นสีเทานะคะ ไมล์ใช้งาน 200,000 กว่าโลนะคะ เดี๋ยวมาชมตัวรถกัน ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ สวยๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกและเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้าช่วยในการถอยจอดได้ดีมากๆ กระจังหน้านะคะ โครเมียมให้เลยสวยๆ แบบนี้นะคะ รถระดับผู้บริหารนะคะ คันนี้ราคาเพียง 529,000 บาทนะคะ มาพร้อมป้ายทะเบียน 2กไก่นเนนนะคะ 8440 เลย สวยๆ นะคะ โลโก้โตโยต้าสวยงามชัดเจนนะ ไฟหน้าอีกฝั่งนะคะ โปรเจคเตอร์หลอดลูกแก้วนะคะ สวยๆ ใสๆ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ นี่เลย สวยเดิมสภาพรถ 100% มากๆนะคะพี่ๆขานี่เลย เป็นไฮบริดนะคะ คันนี้เป็นไฮบริดเบนซินนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วเมื่อปี 2018 นะคะ เปลี่ยนแล้วนะ แบตเปลี่ยนแล้วเมื่อปี 2018 นะคะทุกคน นี่เลยโลโก้ข้างไฮบริดนะคะ ตัวยางนะคะ นี่เลย ยางมิชลิน ยางได้ยางมิชลินนะคะ สวยๆนะ ได้แม็กขอบ 17 นะคะ นี่เลยโตโยต้าเดิมๆนะคะ หัวน็อต5รูสวยๆแบบนี้นะ ด้านข้างสวยงามไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทนะคะ นี่ สวยๆเลย เดี๋ยวดู body ข้างกัน Camry ต้องบอกเลยว่า รถแบบรถระดับผู้บริหารนะคะ ทุกคนนี่ไหมสวยมากนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยสภาพเกินร้อยนะคะ ปี 13 กระจกข้างนะคะ ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้เลยนะคะ มือจับประตูสีโครเมียมนะคะ ที่รีดน้ำฝนนะคะ โครเมียมเช่นกันนะคะ ลายน้ำกระจกเดิม นี่เห็นไหมเอ่ยกล้องโฟกัสไหมนี่ลายน้ำกระจกเดิมนะคะ กระจกไม่มีประวัติการแตกเปลี่ยนเคลมใดๆกุญแจนะคะ กุญแจรีโมทนะ มาดูภายในกัน ภายในนะคะ เปิดมาก็จะเจอกับภายใน สีครีมนะคะ สวยมากๆหรูมากๆนะคะ ภายในสีครีมเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองตัวเลยเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะ นี่ปรับไฟฟ้าคนขับนะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าที่นั่งข้างๆนะคะ ใช้งานง่ายๆ รถหรูมากสะดวกสบายนะคะ คอนโซลด้านในสวยๆ ไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะ หัวเกียร์สวยเดิมเลยนะคะ เกียร์ออโต้ เครื่องเบนซินไฮบริดไฟฟ้านะคะทุกคน แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วต้องย้ำนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วเมื่อปี 2018 นะ คานตัวรถด้านล่างนะคะ โลโก้ Camry อยู่เดิมๆนะคะทุกคน พวงมาลัย multifunction ให้เลย เป็นพวงมาลัยลายไม้บวกมากระหนังนะคะ นี่ สวยๆนะ เดี๋ยวจะทำการสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้ชมตัวรถกัน อ่ะ ขอพาชมนี่ตัวแอร์นะคะ โตโยต้าก็การันตีนะคะ ชื่อเสียงแอร์เย็นฉ่ำอยู่แล้วนะ เดี๋ยวมาสตาร์ทกัน ตัวรถได้ระบบ push start นะคะ ใช้งานง่ายๆเลย อ่ะ ขออนุญาตสตาร์ท อ่ะ เห็นไหมเอ่ย พวงมาลัยเขยื้อนนะคะ เวลาสตาร์ท อ่ะ ขอ ลดเสียง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะคะ นี่ ขอลดเสียงนิดหนึ่งนี่เลย หน้าปัดเรือนไมล์นะจ๊ะ รถปี 13 TOYOTA Camry 2.5 ไฮบิด HV พรีเมี่ยม นะคะ นี่ไมล์ใช้งาน 208,477 กิโลนะคะ ไมล์ 200,000 กว่าๆเองนะคะ อ่ะ GPS นำทางนะคะทุกคน จอใช้งานได้ปกติเนาะ ตัวแอร์เย็นฉ่ำนะจ๊ะ นี่เลย แอร์เย็นฉ่ำ คอนโซลลายไม้นะ ที่วางแก้ว นี่เลย ไม่ใช้ก็ปิดไปได้สวยๆนะคะ ฝุ่นไม่เข้าด้วยนะ หัวเกียร์สวยเดิมนะ ไม่แตกไม่ชำรุดนะคะ เป็นลายไม้หรูๆเลยนะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ สวยๆ คันนี้บอกเลย ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ พี่ๆขาที่บังแดดอยู่เดิมเลย นี่ มีไฟด้วยนะ ที่บังแดดมีไฟด้วย สวย คันนี้สวยระดับผู้บริหารเลยทุกคน ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ อุ๊บมาดูแผงประตูกัน แผงประตูนะคะ two-tone เลย ดำตัดมากับครีมนะคะ แล้วก็มีคอนโซลลายไม้ตรงนี้ด้วยนะ กระจกปรับไฟฟ้าด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นกระจกสีบานในตัวรถนะคะ ล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ เบาะนะคะ เขาเรียกอะไร เมมเบาะ เมมเบาะ สวยๆเลย อ่ะ อึ๊บ เดี๋ยว ขอเปิดฝาท้ายไว้ ขอเปิดฝาท้ายไว้เลยแล้วกัน มาดูกันที่นั่งผู้โดยสารด้านหลัง กว้างมากทุกคน รถระดับผู้บริหารเลย นี่นะคะ จะเห็นเลยว่าคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ ทุกคน แอร์หลังมีให้นะคะ เย็นๆเลย เย็นถึงด้านหลังนะ ปรับได้เองเลย พนักพักแขนมีให้นะคะ เบาะหนังสีครีมสวยๆนะคะพนักพักแขน ปุ่ม control เสียงต่างๆนะคะ ทุกคน นี่เลย ตัวเบาะก็ปรับไฟฟ้านะคะ ด้านหลังนี่ สวยๆเห็นไหม ที่วางของนะคะ นี่ที่ใส่ของเหมือนลิ้นชักเกะอะไรอย่างงี้เนาะ มีมือเดียวนะคะทุกคน <laughs> สวยๆเลยคันนี้ เบาะปรับไฟฟ้าเลยนะคะไฮบริดประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วนะคะทุกคน แบตเตอรี่เปลี่ยนมาเมื่อปี 2018 นะคะ แม็กและยาง แม็กขอบ 17 นะคะทุกคน ด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะ LED สวยๆ นี่ ไฟท้าย LED สวยๆ โลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะคะ ไฟทับทิมด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ 2 จุดนะคะ คันนี้นี่โลโก้ไฮบริดสวยๆ โลโก้ Camry นะคะ ตัวหนังสืออยู่เดิมไม่มีหลุดร่วงไปไหนนะคะ ช่องเก็บสัมภาระ นี่เลย ใหญ่โตนะคะ คันนี้รถระดับผู้บริหารเลย แผ่นรอง Camry เดิมๆนะคะ สวยๆเลย อ่ะ ใหม่กริบนะคะทุกคน หัวโนหัวน็อตนะ อ่ะดู แงะ <laughs> แงะเลยแงะเลย นี่นะคะ อ่ะเห็นไหมเหลี่ยมคมกริบฝาท้ายเดิมนะคะ ไม่มีการไขงัดแงะมานะคะ สวยๆเลย Camry คันนี้เนาะต้องบอกเลยว่าราคาเพียง 529,000 บาทเท่านั้นจ้า 529,000 บาทได้รถระดับผู้บริหารผ่อนถูกๆไปใช้กันเลยนะคะทุกคน อ่ะอีกฝั่งนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้านะคะ สวยๆเลย สูง 180 นั่งเข่าไม่ติดแน่นอนนะจ๊ะ รถกว้างมากนะคะทุกคน เหมือนนั่งโซฟาที่บ้านนะคะ สบายๆเลย เบาะนุ่มๆ ฟูๆ นะคะ สวยๆ นี่อีกฝั่งนะคะ ที่นั่งข้างคนขับ สวยๆเลย รถปี 13 สภาพกริบมากต้องบอกทุกคน สภาพนี้หายากแล้วนะคะคอนโซลด้านในสวยมาก นี่พนักพักแขนมีให้นะคะ ตัวรถเกียร์ออโต้นะคะ อ่ะสวยๆนะคะทุกคนนี่เลย คอนโซลสวยหุ้มดีนะคะ ยังหุ้มดีอยู่ มันไม่มีการแตกไม่มีชำรุดนะคะ ไม่เก่าไม่โทรมนะคะทุกคน สวยๆเลยด้านข้างเนาะ วางแก้วได้นะคะ ขวดน้ำได้แก้วเยติได้นะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่เนาะ TOYOTA Camry นะคะ 2.5 Hybrid HV นะคะ ปี 13 แท้นะคะ ไม่ใช้งาน 28,000 โลนะคะทุกคนนะสวยๆ ราคาคันนี้ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจทักได้เลย อยากดูรูปเพิ่มเติมทักได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามมินด้วยนะ ไปสู่ 3,000 Subscribe ด้วยกัน พี่ๆท่านไหนสงสัยอะไรหรืออยากดูรถอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลย มินจะบอกทุกคนนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อยากดูรถรุ่นไหนที่เต็นท์มีรถเยอะมากนะคะ เกือบ 300 คันเลยนะคะ อ่ะ อยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติมมีเยอะมากๆนะคะ พี่ๆค่ะ มีเยอะมากๆ อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะ บอกได้เลยนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวมาถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ วันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วย 529,000 บาทเท่านั้นจ้า